นั่งรออยากเจอมีอะไรป่ะ
อยากขอโทษครับ
อยากขอโทษ
ครับ
ขอโทษทำไมอ่ะทำไมตอนทำไม่คิดอ่ะ
เรื่องที่โพสต์คลิปครับ
ฮะโพสต์คลิปเยาะเย้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับคลิปของเดือนธันวาที่แล้วเลยครับ
มันมีคลิปเดือนธันวา
ใช่ครับเป็นคลิปตั้งแต่
แล้วไอ้ไม่ไอ้ไม่มีหมาสักตัวนี่คืออะไร
คลิปโพสต์ตั้งแต่เดือนธันวาเลย
นะ แล้วทำไมตอนคืนถือมีดถือ ปืนไปล่าคนอื่นเขาอะทำเพื่ออะไรอะ
เขามาท้าทายก่อนครับ
แล้วท้าทายแล้วก็เลยต้องไปทำเขาเหรอ
เขาเคยมาทำพวกผมก่อนครับ
แล้วไงล้างแค้น กฎหมายไม่มีเหรอประเทศนี้
มีครับ
แล้วไม่ใช้อ่ะมีแล้วมันไม่ใช้อ่ะ ฮะ คืออย่างนี้นะ ชื่อศิลป์ใช่
ครับ
รู้จักพี่ใช่
รู้จักครับ
รู้จักดีใช่
ครับ
รู้ใช่ว่าไม่ชอบอะไรรู้ใช่
รู้ครับ
เออไม่ชอบอะไรที่มันรังแกคนที่อ่อนแอกว่า เวลาเห็นคลิปอะ เวลาศิลป์อันนี้พี่พี่สอนนึงพี่เป็นผู้ใหญ่นะ
ครับ
เวลาเองออกไปตามท้องถนนเองปาบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนี่ย คนที่เดือดร้อนอ่ะมันไม่ได้แค่คู่อริของเองนะเว้ย รู้ว่าใครเดือดร้อนบ้าง
ชาวบ้าน
ชาวบ้านเนี่ยเองก็รู้นี่รู้ทำทำไมอ่ะ รู้สึกผิดจริงป่ะ
จริงครับ
จะทำอีกป่ะถามจริง
ไม่ทำแล้วครับ
ในกลุ่มมีกี่คน
กลุ่มพวกผมจริงๆมีประมาณสิบคนครับ
สิบคน
ครับ
แล้วคนอื่นนะคนอื่นคิดได้เหมือนเราไหมตอนนี้
คุยกันแล้วครับว่า จะปรับปรุงตัวใหม่ครับ
ทุกคน
แยกย้ายกันหมดแล้วครับ
แยกย้าย
ใช่ครับ
แยกย้ายไปไหนตอนนี้
รีบกรุ๊ปรีบกรุ๊ป
รีบกรุ๊ปออกใช่ไหม
ครับ
น้องน้องเป็นแก๊งเดียวกับวิน
อยู่กับวิน
กับ กับวินกับสอง
รู้ใช่ไหมวินตอนนี้ไปไปอยู่ไหนรู้ใช่ปะ รู้ว่าวินโดนอะไรรู้ใช่ รู้ใช่
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ รู้ป่ะว่าวินมีคดีเก่ารู้ป่ะวินไปทำอะไรมารู้ป่ะ
รู้ครับ
รู้ใช่ไหมไหนไหนที่รู้ว่าวินทำอะไรมาไหนบอกดิ
ไปฟันคนอยู่หลังโรงปลาร้าครับ
ใช่ยาวไหม
ใช่ครับ
ที่เสียชีวิตใช่ไหม
ครับ
วินไปทำเขาเราก็รู้ ไอ้สองอ่ะเรารู้ไหมว่ามันทำอะไรมา
ไม่รู้ครับ
อย่างนี้ ตอนนี้ตำรวจอ่ะเขารู้หมดนะ แม้กระทั่งไอ้ที่ไปเผารถก็รู้ใช่ไหมเรารู้ใช่ไหมเผารถรู้ไหม
รู้ครับ
รู้ ตอนนี้ของเก่าเนี่ยเขาเอาหมดนะ
ครับ
สินรู้ใช่ป่ะ
รู้
เขาไม่ได้เอาแค่ตัวของไอ้พวกเด็กพวกนี้นะเขาเอาพ่อเอาแม่ด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำนะเว้ยพี่สอนในมุมที่เป็นเป็นผู้ใหญ่นะ คนที่เดือดร้อนน่ะคือพ่อแม่เองด้วยนะรู้ป่ะ คนเอ้ยเองไม่ได้อยู่กับพ่อป่ะอยู่ป่ะด้วยวันนี้
ไม่ได้อยู่กับพ่อครับ
แต่อยู่กับน้าใช่ป่ะเขาวที่แล้วที่มาเป็นน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
น้าเองจะลำบากนะเว้ย น้าเองยังต้องเลี้ยงน้องเองป่ะ
หลานครับ
หลานใช่ไหม แล้วถ้าน้าไม่อยู่ใครจะเลี้ยง รู้เปล่าว่าผู้ใหญ่เขามีความผิดด้วยตอนนี้เขาเอาเรื่องผู้ใหญ่ด้วยรู้ป่ะ ไม่รู้ใช่ไหม
เพิ่งรู้ครับ
เพิ่งรู้ รู้ว่าว่าจะทำให้น้าเดือดร้อนตอนเนี้ยน้าเนี่ยต้องมารับผิดชอบการกระทำของเองนะเว้ย ถ้าเองไม่หยุดเนี่ยคนที่เดือดร้อนคือน้า มึงไม่รักตัวเองไม่ว่านะเว้ยมึงจะไม่รักคนในครอบครัวด้วยนะ รู้ป่ะ เองอ่ะกำลังจะทำให้หลานเองอ่ะเดือดร้อนถ้าเองไม่หยุด ถ้าน้าถูกดำเนินคดีไป งานก็ต้องหยุดทำ เวลาก็ต้องเสีย เงินเขาก็ต้องเสีย คุ้มป่ะวะ
ไม่คุ้ม
เออ ศักดิ์ศรีที่มึงบอกว่าเขาทำเองเองอยากไปทำกับเขาอะ สุดท้ายอะคนที่ได้รับผลของการกระทำคือน้าเองกับหลานเอง มันไม่มีอะไรคุ้มเลยนะเว้ย ไม่มีอะไรคุ้มเลยมีแต่เสียกับเสียแล้วดูคลิปอะไอ้เหี้ยมึงกูรับไม่ได้เลยมึงทำแบบนี้ชาวบ้านเนี่ยเขากลัวหมด แล้วปาออกไปเงี้ย รู้ป่ะว่ามีคนแก่เนี่ยเขาวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำเลยนะเว้ย คนแก่เขาเป็นโรคหัวใจนะเว้ย ไอ้เหี้ยมึงมีความเป็นลูกผู้ชายอ่ะเวลามึงทำอะไรมึงอย่าให้คนแก่อย่าให้เด็กอย่าให้คนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องต้องมาได้รับผลกระทบดิวะ เข้าใจฮะ
เข้าใจ
เอออันนี้อันนี้พูดในมุมที่ว่าเองก็ อยากเจอนะ อยากเจอก็ขอสอนหน่อย นะแล้วในกลุ่มตอนนี้คือแยกย้ายหมด
ใช่ครับ
แล้วจะกลับกันมาอีกเปล่า
ไม่แล้วครับ
หืม
คุยกันว่าจะปรับปรุงตัวกัน
ไหนคุยกันว่าไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็ ประมาณว่า กลับมาเปลี่ยนตัวเอง ใหม่ครับ
อืมเปลี่ยนยังไงวะเปลี่ยนไปทำอะไรกันวะ เปลี่ยนแค่ตอนนี้มันเป็นข่าวเปล่าก็เลยอยากหยุดเปล่า
ไม่ใช่ครับ หยุด ตลอดเลยครับ
อืมทำงานอะไรกันทุกวันนี้
บางคนก็เรียนบางคนก็ไม่ได้เรียนเลยครับ
แล้วทุกวันนี้เองเรียนอยู่ปะ
ไม่ได้เรียนเลยครับ
อืมแล้วทำไงอ่ะกะวางแผนไงทำงาน
ทำ ทำงานในอะไรครับ
ทำงานอะไรวะ
อยู่เป็นเด็กเสิร์ฟครับ
สมัครไปยัง
สมัครแล้ว
อืม อย่างนี้ หลังจากนี้นะ อย่าให้พี่ได้ยินชื่อแก๊งเองอีกนะเว้ย
ครับพี่
อย่าให้มีชื่อแก๊งเองขึ้นไปก่อกวนชาวบ้านอีกนะ
ครับ
ทุกคนน่ะพลาดได้นะเว้ย
ครับ
นะแต่มันทุกคนมันไม่มีโอกาสกันบ่อยๆนะ คนเราพลาดใช้โอกาสให้ดีเวลาเนี้ย เองเอาตรงๆนะสินเองยังถือว่าเองโชคดี เองไม่ถลำ ไปขนาดไอวินไปขนาดคนอื่นๆไอสอง ถลำไปขนาดนั้นจะทำยังไงอะคดีบานไปหมดนะ อันนั้นน่ะกลับตัวออกมา จะกลับยังไงอะ กี่ปี ของเองตอนเนี้ยเองยังคีนคีน ก็ไม่คีนหรอกเองก็เพิ่งไปปาบึ้มมานะ แต่ยังยังยังพี่ว่ายังทันถ้าเองหยุดตอนนี้บอกเพื่อนมึงให้หยุดซะแล้วมึงก็เอาสิ่งที่มึงได้รับวันนี้ไปเตือนคนอื่น นะเพราะเองรู้ไว้เลยถ้าเองลบนะ กับพี่ลบกับตำรวจ นะเองไม่ชนะเองจะอะไรมาชนะ ถูกป่ะดูดิไอ้เหี้ยบ้านเมืองมันมีกฎหมายแล้วมึงทำแบบนี้ไอ้เหี้ยชาวบ้านเดือดร้อนไอ้เหี้ยดูเด็กคนที่ทำนอกกฎหมายเพื่อนเองเนี่ยสุดท้ายไปไหน
สถานพินิจครับ
เออ คนที่เดือดร้อนคือใครเนี่ยวันเนี้ยเห็นญาติพี่น้องของวินเราทุกคนก็เห็นวิ่งขึ้นศาลวิ่งนู่นวิ่งนี่ไปนู่นไปนี่หาตังค์หาเงินหาทองเสียงานเสียการเนี่ยเห็นตัวอย่างไว้แล้วก็ไปเตือนทุกคน นะมีรุ่นน้องป่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
เออ นะ อย่าให้เห็นคลิปอีกนะ ไม่ใช่แค่ทำแล้วไม่ถ่ายคลิปนะต้องไม่เห็นเลยนะ
ครับ
ทำได้อะสัญญาลูกผู้ชายอะทำได้อะ
ทำได้ สัญญา
ถือว่าเป็นลูกผู้ชายนะ
ครับผม
สัญญากับพี่นะ
ครับ
เออนะงั้นพี่ก็จะไม่ อะไรกับเองต่อ
ครับ
เองก็ไปเริ่มทางของเองนะแล้วเองก็อย่าให้พี่ได้เห็นชื่อแก๊งเองอีกแต่ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเลี่ยงบาลีมาเปลี่ยนชื่ออย่าให้ให้เห็นเองอีกเลยดีกว่าที่มาก่อเหตุอย่างเงี้ย
ครับ
อยากเห็นเองทำความดีอ่ะอยากเห็นมึงแบบเออมึงออกมาช่วยคนแบบเนี้ยมึงช่วยคนแบบพี่เนี่ยเออเวลามึงไปเจอคนที่เด็กเด็กเปรตเด็กเลวเงี้ยมึงส่งมาให้พี่ได้ไหม เอออย่างเงี้ยเดี๋ยวกิจเอาเบอร์ไว้ นะ มีอะไรเองเผื่อเฮ้ยไอพี่ไอแก๊งนี้แม่งก่อเรื่องทำนู่นทำนี่เองก็ส่งมามันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ที่พี่บอกให้เองทำคนเดียวนะ รู้ใช่ไหมว่ามีคนในกลุ่มหลายคนที่เขามาอยู่ฝั่งพี่ รู้ป่ะ มีมีเคยได้ยินข้อมูลนี้ป่ะ
ไม่ได้ไม่เคยเลยครับ
และและคิดว่าพี่มีข้อมูลของเองได้ไง รู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
เออนะกูบอกไปแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวมึงก็ไปซ้อมเขาอีก <laughs> นะเอออย่างนี้ ก็ถือว่าวันนี้นะให้โอกาสเองกลับตัวนะ เองกลับตัวและเองก็ จากที่สร้างปัญหาก็มาทำอะไรที่มันดีๆอยากช่วยชาวบ้านก็ออกแรงช่วยไปก่อนนะเห็นใครทำอะไรไม่ดีก็ส่งมาหาพี่ส่งมาหาตำรวจทุกคนพร้อมช่วย นะ ก็เหมือนว่าเป็นหูเป็นตาให้คนในพื้นที่ทำได้ปะ
ได้ครับ
อย่าทำอีกนะเว้ย
ครับ
โอเค
โอเค
ไป
กับ ร่วมกับ ขอบคุณด้วย
ไป
โอเคน้องน้องศิลป์
ปรับตัวนะศิล
เก่งมากศิลป์
อย่าให้เห็นนะเว้ยเออ เริ่มใหม่ ไป แล้วมึงอย่าสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนะกดติดตามไว้ครับเราไม่รู้นะครับว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่ถ้าเกิดขึ้นท่านจงรู้ไว้ครับว่าที่ตรงนี้พร้อมช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่แอปแดงกันจอมพลัง Channel แอปฟ้ากันจอมพลังช่วยสู้ TikTok กันจอมพลัง